สวัสดีค่ะป้าเดือนว่าสิมาเฮ็ด อั่น ต้มจืด แล้วก็ผัดฟักแม้ว แล้วก็หมักหมูสิทอดเป็นหมู อั่น กรอบให้น้อง เกิดเหตุการณ์บ่คาดฝัน ไฟไหม้เตาแก๊สป้าเดือนพู้นน่ะ ไหม้กระทะป้าเดือนเบิดเลย สงสัยแก๊สรั่ว ดีนะป้าเดือนปิดทัน คันปิดบ่ทันล่ะยุ่งเลย เพิ่งเทน้ำมันไปหน่อยเดียวหนึ่งลุกวืบเลย ป้าเดือนเลยตกใจป้าเดือนก็เลยปิด มื้อนี้บ่ได้เฮ็ดกับข้าวกับน้ำดอกมื้อนี้ ไหม้ทั้งข้างเบิดแล้วนี่สิได้เปลี่ยนอันนี้ใหม่อีก เปลี่ยนแนวกั้นนี่ใหม่อีก โอ้ย เป็นอุทาหรณ์เด้อค่ะเด้อ เล่นกับแก๊สกับหยังนี่ระวังดีดีโลด เป็นอุทาหรณ์คักคัก ลุกวืบขึ้นมา ดีนะว่าป้าเดือนใส่น้ำมันน้อยน้อยว่าสิผัด อั่น ฟักแม้วก่อน คันบ่ซั้นน่ะ ไฟไหม้เรือนเขาแน่นอนเลยล่ะ โอ้ย ป้าเดือนล่ะย้านให้ อันนี้ก็บ่ได้กันไว้น้ำมันมันขึ้นไปเบิดพู้นน่ะป้าเดือนก็แต่กี้ได้ปีนขึ้นเช็ดอยู่บัดนี้บ่ได้ปีนขึ้นเช็ดเนาะค่ะเนาะ น้ำมันมันเลยเป็นคราบอยู่พู้นเบิด น้ำมันติดเป็นคราบเลย เฮ็ดให้กระทะป้าเดือนดำเบิด มันไหม้ ป้าเดือนก็เลย อั่น บ่ได้ อั่น ลงคลิปลงหยังเลยมื้อนี้ ก็สิพู้นล่ะสายสายจักหน่อยพู้นล่ะจั่งค่อยสิได้ โอ้ย ตกใจ ตกใจกระทะไหม้ ตกใจคักกระทะป้าเดือนขาวขาวไหม้เบิดมื้อนี้ ไหม้เบิดเลย อุตส่าห์เตรียมของว่าสิเฮ็ดอย่างดี นกน้อยมันมาแอบเบิ่งป้าเดือน นกน้อย นกหลายหลาย ทุกเที่ยก็นกกาเหว่านกเอี้ยงนกหยังมาร้องอยู่นี่แซวซ่าอยู่มื้อนี้คือเงียบไปบุนก บ่ได้ยินเสียงร้องไปร้องฝั่งใดบุ เขตหมู่บ้านนี่มีแต่นกตัวเดียวร้อง ร้องดีดี อั่น เตรียมของไว้อย่างดี เลยบ่ทันได้เฮ็ดหยังจักแนว ก็สิได้เอาไปใส่ตู้เย็นไว้ซะก่อน ให้เขามาซ่อมแก๊สก่อนจั่งค่อยสิได้เฮ็ดต่อเนาะค่ะเนาะ หมักหมูไว้อย่างดีแล้ว ป้าเดือนหมักหมูสิทอด หมักไว้อย่างดี อั่น เลยบ่ได้ อั่น เฮ็ดซ้ำ ให้รอเพิ่นมาซ่อมแก๊สซ่อมหยังแล้วเรียบร้อย จั่งค่อยสิเฮ็ดต่อเนาะค่ะเนาะ โอ้ อยู่กับแก๊สกับหยังอันตรายคือกันเนาะค่ะเนาะ สายมันเป็นสายยางมันล่ะ ความร้อนมันสิแม่น มันความร้อนหลายจั่งใดก็บ่รู้เนาะ อันตรายคือกันนะ ป้าเดือนก็ตกใจเบิด นึกว่ามันสิบ่เกิดเหตุการณ์นี้ เอาเท่านี้ก่อนเด้อค่ะเด้อ อยู่รอดปลอดภัยเบิดซุคน อยู่ดีสำบาย ความเจ็บอย่าได้ ความไข้อย่ามี ไปทางใดก็อย่าลืมใส่แมส ขอบคุณทุกการติดตาม ขอบคุณทุก comment ขอบคุณทุกกำลังใจเด้อค่ะเด้อ เพื่อนใหม่เพื่อนเก่ามา ป้าเดือนก็ อั่น สิไปฮอดไปถึงเบิดซุคน ช้าช้าก็อย่าว่ากันเด้อค่ะเด้อ ขอบคุณหลายหลาย ขอบคุณทุกกำลังใจ ขอให้กินบ่บกจกบ่ลง ทำมาค้าขึ้น ร่ำร่ำรวยรวยเบิดซุคน ความเจ็บอย่าได้ ความไข้อย่ามี ป้าเดือนสิให้เบิ่งหน้าป้าเดือน ตกใจ มือก็ อั่น อันนั้น มือป้าเดือนเริ่มเป็นอีกคือเก่าแล้ว ป้าเดือนก็ใส่ยาสีม่วงต่อเนาะค่ะเนาะ ย้านอันนั้น พี่ยาสีม่วงนี่ใส่แต่ถุงมือเฮ็ดงาน ช่วงนี้ไปไสก็ใส่แต่ถุงมือ เท่านี้ก่อนเด้อค่ะเด้อ หวัดดีค่ะ